ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ วันนี้จะมารีวิวของที่ไปซื้อมานะคะจากอ่าในหนาปากช่องนะคะ ก็ได้ไปซื้อมาแล้วเนาะ ซื้อมาหลายอยู่นะคะ พวกกับข้าวนะคะ ไม่รีวิวกับข้าวนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มดูอ่าอย่างแรกจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นถุงเป็นรองเท้านะคะ เป็นแบบนี้เลย นะคะ อ่าเราซื้อมาคู่ละร้อยหนึ่ง ถุงต่อมาจะเป็นถุงนี้เลย ก็ครูให้ซื้อนะคะไอ้ครูมีเสื้ออะไรก็ได้แล้วก็ใส่ไปงานวันที่สิบสี่นะคะ ไปวัดไปอ่าธรรมะนะคะ ใส่เสื้อสีขาวไปแล้วก็ได้ซื้อมา เรียบร้อยแล้วด้วย อยากใส่เลยอ่ะ ขอใส่เลยได้ไหม นี่เลย มันแขนยาวนะ ก็เดี๋ยวเราขอไปใส่ให้ดูแล้วกันนะคะ ตาดาคือมันใหญ่มากๆเลยนะคะ มันก็ไม่ได้มีไซส์เด็กนะ มันมีแต่ไซส์ผู้ใหญ่อะ แต่เราจะให้ดูตัวเรานะคะ คือแบบมันเป็นประมาณเนี้ยเนี่ย เนี่ย มันก็แบบใหญ่ๆอยู่นะ เวลาก้มก็จะแบบเห็นอะไรประมาณนี้ไง คืออย่าคิดลึกนะ เราไม่ชอบคิดลึก ก็ใส่เสื้อซับไปก็ดีแล้วเนาะ ค่ะอย่างต่อมาถุงที่สามถุงสุดท้าย จะเป็นตาดา เป็นสกุชชี่ นะคะ เกะเลยดีกว่า กินเป็นกลิ่นลูกโป่งยางๆอ่ะแป้ง นี่นะคะนิ่มๆนะ เห็นเหมือนน่ารักก็เลยซื้อมาราคาไม่บอก สุดท้าย จะเป็นทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่นี่ก็นุ่มๆเหมือนกันนะ ผิดด้านหรือเปล่า ราคาสิบเก้าบาทอันนั้นยี่สิบเก้าบาท มาเก็บกัน มันเก็บกันยังไงเนี่ย มันเราไม่เสียเวลาเราแกะเลยแล้วกันนะไม่รีวิว คลิปอื่นแล้วแกะเลย นี่ กลิ่นอะไรวะ ดมอีกที มันกลิ่นเหมือนน้ำยา มันกลิ่นเหมือนน้ำยาเลย ตัวนี้ก็จะไข่จะแตกแล้วเนี่ย ไข่ลอยแตกเลย ถ้าว่างๆอาจจะจัดกิจกรรมก็ได้นะคะ สวัสดีบ๊ายบาย